ท่านนี่คือปราสาทเขาปลายบัตรนะคะ ที่เราลงรวนนี้นะคะ พาทุกท่านมาชมเขาปลายบัตรสอง อ่า อันนี้นะถูกการกวาดนะทำความสะอาดนะคะเพราะนั้นเราจะเห็น หินนะคะเศษอิฐเศษอะไรที่อยู่ด้านล่างเยอะเลยนะซึ่งเราไม่รู้ว่าสมัยนั้นอ่า ทำไมถึงจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ได้นะฮะซึ่งในสมัยโบราณก็จะเป็นการเอาขึ้นมาแล้วข้างบนแล้วนะฮะ นี่ ก็คือส่วนที่สมบูรณ์เนาะด้านบนนี้จะเป็น เหมือนลักษณะ อ่าเป็นกลีบที่ทำเป็นเหมือนซุ้มเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เห็นไหมความสวยงามสมัยนั้นก็คงจะตรงกันนะคะ ตรงกันดิ่งเลย อันนี้เราอยู่ด้านหน้าฮะด้านหน้าของปราสาทนะฮะ ด้านหน้าของปราสาท อันนี้คือด้านในตัวองค์ปราสาทนะคะท่านผู้ชม สวยงามค่ะ นี่เราพาทุกท่านมาชมนะคะ ชมปราสาท เขาไหลบัตร อันนี้เป็นอิฐนะคะอิฐที่เขาปู ลาดกับพื้นทีนี้ด้านหน้าตรงนี้น่าจะเป็นการปู อ่าทั้งหมด อ่า เป็นที่อยู่อาศัยของ คนยุคโบราณที่สามารถสร้าง บนภูเขาเนี่ยให้เป็นความงดงาม แล้วก็เป็นศาสนสถานสร้างขึ้นถวายแด่ ศาสนา นะคะที่ตนถือนะคะแล้วก็ได้มีพิธีกรรมบูชาบวงสรวงกราบไหว้นะคะ จนถึงกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเป็นต้นนั่นเองเนาะ ความสวยงามนะท่านผู้ชม เงียบด้วยนะ เรามาดูท่านอาจารย์ นั่งอยู่เดี๋ยวเราพาชมก่อนนะคะ เก็บบริบทด้วยก่อนเดี๋ยวเราจะได้นั่งพักนิดหนึ่งแล้วก็เสวนาแลกเปลี่ยนกันนะคะเนาะ ว้าว ตรงนี้เย็น สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ